ทำไมคุณเคยเห็นไหมคะว่าคนบางคนเนี่ย สมมุติว่าเขามีชีวิตอยู่แบบปกติ สมมุติว่าเป็นคนทั่วๆไปอ่ะแล้วเขาถูกหวยขึ้นมา จากคนที่แบบว่าไม่ได้มีอะไรเงี้ยแล้วแบบถูกหวยรวยปื๊ดขึ้นไปแบบรวดเร็วมาก แล้วผ่านไปมันมีงานวิจัยเลยนะว่าผ่านไปอ่ะประมาณห้าปีเท่านั้นเองเขาก็จะกลับมา จนเหมือนเดิม คือว่ามีฐานะอะค่ะเหมือนเดิมเหมือนตอนที่ก่อนที่จะถูกลอตเตอรี่ แต่คนบางคนเนี่ยสามารถเริ่มต้นจากการที่แบบมีเงินเป็นติดลบ สมมุตินักธุรกิจที่เขาไปลงทุนทำอะไรทำโปรเจกต์อะไรของเขา แล้วทีนี้แบบอาจจะติดลบเป็นพันล้านเลย สุดท้ายเขาก็จะสามารถที่จะปื๊ดพาตัวเองกลับขึ้นไปให้อยู่ในระดับที่แบบมีเงินมากมายได้เหมือนเดิม คนสองคนนี้แตกต่างกันตรงไหนทุกคนรู้ไหมคะ คนสองคนเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นแบบคนที่ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเหมือนกันแหละ แต่สิ่งที่เขาแตกต่างกัน ซึ่งมันส่งผลให้ฐานะทางการเงินของเขาแตกต่างกัน นั่นก็คือ วิธีคิดค่ะ หรือที่เราเรียกว่า mindset นั่นแหละนะ mindset ของคนเราเนี่ย ถ้าคนที่เขาเป็นคนรวย เป็นคนคิดใหญ่ เป็นคนที่กล้าคิดกล้าฝันเนี่ย เขาจะเหมือนกับเครื่องบินลำใหญ่ เครื่องบินแบบ เครื่องบินที่แบบสามารถที่จะจุผู้โดยสารได้แบบเยอะๆ แล้วเวลาเขาจะไปที่ไหนเนี่ย มันจะต้องมุ่งไปสู่รันเวย์ที่มีขนาดใหญ่ เครื่องมันถึงจะลงจอดได้ เครื่องมันถึงจะพาผู้โดยสารขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดคนทั่วไป คนที่แบบจนๆ คนไม่มีเงินเนี่ย ความคิดของเขาจะเป็นความคิดแบบจำกัดนะ ความคิดที่แบบเล็กๆ ซึ่งไอ้ความคิดเล็กๆเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่าลู่หรือรันเวย์ที่มันเล็กๆอะ เวลาเครื่องบินขนาดใหญ่หรือว่าโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆมาถึงในโอกาสในชีวิตเขาอะค่ะ เครื่องบินลำใหญ่ๆนั้นอะมันไม่สามารถที่จะลงจอดในรันเวย์นั้นได้ มันไม่สามารถจะลงจอดในความคิดหรือ mindset เล็กๆของคนคนนั้นได้ นี่แหละมันถึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่ คิดเล็กๆเนี่ยต่อให้มีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต ชีวิตแบบก้าวกระโดดขึ้นไปใหญ่โตได้ แต่สุดท้ายแล้วผ่านไปแค่ไม่นานไม่เกินห้าปี ชีวิตเขาก็จะกลับมาอยู่ที่เดิม นั่นเป็นเพราะความคิดเขายังไม่ถูกขยายให้มันใหญ่ขึ้น กว้างขึ้นเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวครูจะมีเวิร์กช็อปมาให้ด้วยนะ เพื่อให้ทุกคนน่ะฝึกขยายรันเวย์ของตัวเองให้มันใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น เพื่อรองรับกับความโอกาสดีๆที่มันใหญ่ๆที่มันจะเข้ามาในชีวิตเรา แล้วก็ดึงสามารถที่จะพาให้เงินทองที่มันมากับโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบเนี้ยเข้ามาในชีวิตเราได้ด้วย ดีไหมคะ โอเคค่ะ ไปกันได้เลยนะสำหรับข้อที่หนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าเวิร์กช็อปนี้นะคะ ใครที่เห็นด้วยกับคำพูดที่ครูกำลังจะพูดถึงนะ ก็ให้คุณใส่คะแนนให้กับตัวเองนะคะ จดใส่กระดาษไว้นะจ๊ะสิบคะแนนหรือว่าใกล้เคียงกับสิบไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นด้วยกับคำพูดที่ครูบีลีฟพูด ครูคะสิ่งที่ครูพูดมันผิดค่ะ ไม่เห็นด้วยค่ะ ก็ให้ใส่คะแนนไปศูนย์คะแนน หรือถ้าแบบเห็นด้วยนิดหน่อยก็หนึ่งคะแนนสองคะแนนก็ได้ โอเคไหมคะ ข้อแรกนะคะ ก็คือประโยคที่บอกว่า การที่เราจะร่ำรวยได้เนี่ย เราจะต้องมีเงินก่อน มันถึงจะหาเงินต่อไปได้ คุณเห็นด้วยกับประโยคนี้ไหมคะ โอเค ต่อไปข้อที่สองนะ ข้อที่สองก็คือว่าคนที่เขารวยได้เนี่ย เขาต้องไปโกงคนอื่นมาแน่เลยอ่ะ คือต้องเป็นแบบว่าพวกคนขี้โกงอ่ะ ต่อไปข้อที่สามนั่นก็คือว่าคนที่แบบเกิดมาจนอ่ะ จะรวยได้ยากกว่าคนที่เกิดมารวย ข้อต่อไปเงินเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราอ่ะนิสัยเปลี่ยนกลายเป็นคนไม่ดี ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปก็คือคนที่แบบมีฐานะรวยเนี่ยมีความได้เปรียบในชีวิตมากกว่าคนที่จนนะคะ เห็นด้วยไหมให้คะแนนตัวเองไว้ ต่อไปการพูดเรื่องเงินน่ะเป็นเรื่องที่แบบไม่สมควรพูดในที่สาธารณะ ไม่สมควรที่จะพูดในโต๊ะอาหารในในชีวิตประจำวันพูดกับคนที่เพิ่งเจอกันเพิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะพูดเรื่องเงินกันนะ คุณเห็นด้วยกับประโยคนี้ไหมนะคะ โอเค มีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะจ๊ะ ลองรวมคะแนนดูซิว่าตอนนี้คะแนนของเรานะคะ ได้อยู่ที่กี่คะแนน ถ้าเกิดว่าคุณเห็นด้วยแบบสุดๆ ใช่ไหมมันก็จะอยู่ที่เต็ม เจ็ดสิบ คะแนนเลยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับข้อไหนเลย มันก็จะเป็นศูนย์คะแนนนะคะ แต่ว่าคุณปานกลางปานกลางก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า หรือบวกลบไปนะคะ ก็รวมคะแนนของตัวเองไว้ครูจะเฉลยแล้วนะจ๊ะว่าคำตอบก็คือว่าคะแนนที่ดีที่สุดนะคะ ของบททดสอบนี้เวิร์กช็อปนี้นะ นั่นก็คือคะแนนทะแด ศูนย์คะแนนค่ะ คะแนนศูนย์คะแนนน่ะหมายความว่าครูจะเล่าให้ฟังนะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมบางข้อมันก็เหมือนจะเป็นไปได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะว่ามันคือความเชื่อที่บางทีมีคนบางคนใส่ในหัวแล้วเข้ามา แต่คุณเชื่อครูนะคะว่ามันมีงานวิจัยออกมาแล้วว่า คนที่เขาเป็นคนรวย คนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยคะแนน test พวกนี้ของเขาอ่ะจะประมาณเข้าใกล้ศูนย์มากๆเลย คือเขามีความเชื่อว่าคนเราทุกคนสามารถที่จะรวยหรือว่าสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ด้วยตัวเอง คนรวยทุกคนเขาจะมีความ mindset หรือว่าวิธีคิดที่ว่าเขาสามารถควบคุมชีวิตของเขาเองได้ อันนี้คือ mindset ที่สำคัญมากๆ ที่เราทุกคนควรจะมี